สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำดอกไม้ปักกระทงกันนะคะ ค่ะและนี่คืออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมทั้งหมดนะคะ จะใช้เป็นกระดาษย่นนะคะ สีตามชอบเลยค่ะ แล้วก็มีกรรไกรนะคะ ธูปเทียนนะคะ ไม้เสียบลูกชิ้น เอามาไว้ต่อกับธูปกับเทียนนะคะ กาวค่ะ แล้วก็เทปใสนะคะ ค่ะเราก็นำไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ มาต่อเข้ากับธูปกับเทียนของเรานะคะ แล้วก็พันด้วยเทปใสประมาณนี้ค่ะ นะคะ พันด้วยเทปใสประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนเรามาทำตัวเกสรตัวดอกไม้กันค่ะ นี่นะคะกระดาษที่เราตัดนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน3สีนะคะ ค่ะนี่เป็นเกสรนะคะ ขนาดที่เราตัดจะอยู่ที่ 3.5 คูณ 15 เซนติเมตรนะคะ ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นกลีบเลี้ยงเป็นใบนะคะ ขนาดที่ตัดก็ 3.5 คูณ 25 ถึง 30 เซนติเมตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวดอกนะคะ ก็ตัดอยู่ที่8คูณ12 เซนติเมตรนะคะ ความกว้างคูณความยาวนะคะ เมื่อตัดกระดาษได้ทั้ง3อย่างแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มพับเริ่มจากเกสรก่อนเลยค่ะ เกสรเนี่ยเราก็พับแบบนี้ค่ะ พับมาประมาณนี้ แล้วเราก็นำกรรไกร พับอีกก็ได้นะคะ จะได้ตัดไม่ต้องเยอะ ก็นำกรรไกรนะคะมา ตัดแบบนี้ค่ะ ตัดไปครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งกะระยะประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ จะตัดเล็กตัดใหญ่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่ก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาม้วนนะคะ เขาเรียกว่าม้วนไหมอะเนี่ยค่ะ เราจะมาจับตรงที่เราตัดเนี่ยค่ะนะคะ หมุนแบบนี้ค่ะ หมุนม้วนไปแบบเนี้ย หมุนม้วนเบาๆนะคะ ทำแรงระวังขาดได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็หมุนไปให้ครบทุกอันทุกแฉกที่เราตัดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆหมุนค่อยๆบิดไปนะคะ แบบนี้ เบาๆนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำธูปนำเทียนที่เรา เตรียมไว้เนี่ยนะคะ มาทากาวตรงก้านตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะแปะเกสรเข้าไปนะ ก็จะได้เกสรประมาณนี้นะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัว นี่มองชัดไหมคะ นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมาทำตัวดอกกันต่อนะคะ ค่ะนี้นะคะ ใช้กระดาษแผ่นใหญ่ตรงนี้ที่เราตัดเตรียมไว้แล้วนะคะนำมาพับครึ่ง นะคะ พับครึ่งไปแบบนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะกางตรงนี้ออกนะคะ แล้วทากาว แล้วก็ทากาวทานิดเดียวพอนะคะ กาวไม่ต้องทาเยอะนะคะ ค่อยๆแต้มนิดเดียวพอนะคะ ทาเยอะมันจะทำให้กระดาษ เปียกแล้วก็จะขาดง่ายนะคะ แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งอ้อมม้วนมานะคะ แล้วก็มาสอดเข้าแล้วก็ แปะพับไปแบบนี้นะคะ ให้ได้เป็นวงกลมอะค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ได้เป็นวงกลมแบบเนี้ย นี่นะคะ แล้วก็กะระยะที่เราจะแปะกาวนะคะ ว่าประมาณไหน แล้วก็ทากาวไปเลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ทากาวทาไม่ต้องเยอะนะคะ ค่อยๆแต้มแตะๆทีละนิดนะคะ จากนั้นเราก็นำเนี่ยค่ะตัวดอกมา ค่อยๆแปะ ค่อยๆขยุ่มไล่ไปทีละนิดนะคะ เนี่ยค่ะ ค่อยๆแปะ แล้วก็ค่อยๆขยุ้มด้านล่างตรงเนี้ย นะคะ ค่อยๆขยุ่มขยุ้มเข้าไป ทีละนิดทีละนิดนะคะ อ้อมไปให้ครบนะคะ นะคะ จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆจัดให้เข้าที่เข้าทางนะคะ เมื่อได้ที่แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาตัดกระดาษสีเขียวตรงนี้นะคะ จะทำเป็นกลีบเลี้ยงเป็นใบนะคะ ก็พับๆนะคะ พับทบกระดาษไป ก็จะตัดเหมือนตอนตัดเกสรเลยนะคะ นะคะ พับแล้วก็มาตัด แฉกๆไปนะคะ นี่นะคะ เราก็กางออกก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาแปะใส่กับตัวดอกนะคะ ก็แตะกาวอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็มาพันใส่ที่ ดอกนะคะ พันใส่ที่ดอกหมุนพันไปพันอ้อมไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาที่ก้านนะคะ มาไล่เนี่ยค่ะไล่บิดไปทีละใบนะคะ ไล่บิดไล่หมุนไปทีละใบนะคะ หรือว่าใครจะไม่บิดก็ได้นะคะ จะ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ นะอยากลองบิดดูนะคะ บิดก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็บิดไปให้ครบทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าไม่บิดก็ได้นะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ทีนี้มาที่ตัวดอกนะคะ ตัวดอกเนี่ยค่ะแล้วก็ค่อยๆเนี่ยค่ะค่อยๆดึง ค่อยๆดึงออกแบบเนี้ย ไล่ดึงไป ดึงไปให้ครบนะคะดึงไปอ้อมให้ครบรอบของเขานะคะ ให้ดึงให้บานออกนะคะ ก็จะเป็นแบบเนี้ย ก็จะบานๆออกแบบนี้นะคะ เหมือนกับดอกผักบุ้งนะคะ ถ้าเป็นสีม่วงนี่จะคล้ายดอกผักบุ้งเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนี่ ดอกไม้ประดับธูปประดับเทียนนะคะนำไปประดับตกแต่งกระทงเนาะ ก็วิธีทำก็ไม่ได้ยากนะคะ สามารถนำไปต่อยอดไปดัดแปลงนะคะทำเป็นรายได้เสริมช่วงลอยกระทงนี้ได้กันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำไม่ทันนะคะ ไม่เข้าใจตรงไหนก็กดหยุดกดย้อนกลับดูได้นะคะ หรือว่าจะแนะนำคอมเมนต์สอบถามอะไรก็ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ